ฝันว่ามีรถสีขาวมา
มาในวัด
ที่ที่วัดระล่ม
จ้าแล้วก็แกถอยตูดมาทางนี้แล้วก็แกมาขโมยดอกไม้หลวงตาขึ้นรถ
จ้ะ
อืม
แล้วก็ป้าก็บอกว่าหลวงตาให้เขาไปทำไม
ค่ะ
เขาก็เอาขึ้นเอาขึ้นเต็มรถเขาเลย
อืม
ทีนี้ก็หลวงตาแกก็ไม่พูดอะไรเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ป้าก็สะดุ้งตื่นน่ะ
ค่ะ
จ้าพอตอนเช้าก็เลยมาเล่นที่วัดก็เห็นรถคันนั้นจริง
โอ้รถสีขาว
โอ้
ๆคนนั้นก็
เหมือนในฝัน
รถมาเขาก็ถอยตูดเข้ามาในวัดแหละจริงๆ
ถอยตูด
อ่า
จ้ะ
มาในวัด
อ๋อจริงๆเลยเนาะ
จ้า
โอ้
โอ้ฝันเป็นจริง
ทีนี้ก็ไปดูทะเบียนรถแกก็ได้เลขนี้เลยจ้ะ
ห้าเจ็ดห้าสี่เนาะ
จ้ะ
ห้าเจ็ดห้าสี่
พอดีป้าแกก็มาเขามาโชคดีหลายครั้งเลยแต่งวดนี้เขาเอาชุดไทยมาถวายจ้ะ
โอ้
พอดีเข้ากับ
อืม
คน
ความฝันเลย
เจ้าของเจ้าของรถใช่ไหมคะ
จ้ะเจ้าของรถ
โอ้เจ้าของรถ
เขา
ที่ นาฝันเห็นเนาะ
จ้ะ แต่ไม่เคยเห็นแก
จ้ะ
จ้ะแต่ว่าความฝัน ตัวจริงแกก็ผมหยิก
จ้ะ
เหมือนกันจ้ะแต่ความฝันก็ผมหยิกเหมือนกัน
ไอ อ๋อความฝันก็ผมหยิก
อืม
จ้ะ
พอมาเจอตัวจริงก็ผมหยิก
จ้ะ
แล้วก็ในฝันกับความจริงก็เป็นความจริงเนาะ
จ้ะ
มาเจอเป็นความจริง
พอดีเจอแก ก็ เล่าบอกแกแกก็ขนลุกทางนี้ก็ขนลุกเลย
จ้ะ
อืม
นี่แกก็มาเอาเลขในไม้พาย
ค่ะ
แกฝันว่าเขาให้มาเอาที่ไม้พาย
จ้ะ
แล้วแกก็ได้ ในรู้ไหม สาม สี่หกจ้ะ
สามสี่หกเออออกคุณน้าเขียนได้ด้วยค่ะ
สามสี่หกอ๋อเขียนให้ด้วยค่ะ ฝันเป็นจริงเนาะ
เป็นจริง
ปกติวัดเราก็เงียบเนาะ
หลังจากที่ฟังความฝันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝันนี้ก็สอนให้ดร.แต๋วได้มีความรู้ในเรื่องของพายนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีความฝันมาเนี่ย ดร.แต๋วก็ไม่รู้จะไปสืบค้นทำไม เพราะว่าไม่มีแรงจูงใจนะคะ สำหรับฝันนี้ก็หมายความว่ามีการฝันเห็นมีรถสีขาวนะคะ ถอยหลังเข้ามาแล้วก็มาขโมยต้นไม้ที่วัดนะคะ วัดเรือล่มนะคะ พอหลังจากนั้น พอฝันเสร็จแล้ว คนฝันก็ตื่นรุ่งเช้าก็เลยมาที่วัด พอมาที่วัดก็มาเจอรถคันนี้จริงๆเลยนะคะ ก็เห็นรถสีขาว ถอยหลังเข้ามาเหมือนกันเลยนะคะ แต่ไม่ได้มาขโมยของนะ มา มาแก้บนนะคะ แล้วก็มาบอกว่า เออเขาก็ฝันเหมือนกันนะคะ เจ้าของรถเนี่ยเขาก็ฝันเหมือนกันว่า ฝันว่าให้มาเอาเลขที่พาย อ่า แปลกดีเนาะ ให้มาเอาเลขที่พายนะคะ เขาก็เลยพากันไปดูนะคะ ว่าเออเลขที่พาย วัดเรือล่มเนี่ยมีเลขอะไรปรากฏว่าเห็นเป็นเลขสามสี่หกนะคะ ถ้าอยากจะเล่นเลขสามสี่หกก็เล่นได้เลยนะคะ เป็นเลขที่สวยมากเลยนะคะ สำหรับดร.แต๋วก็มาให้ความ กระจ่างในเรื่องของ พายนะคะ น่าจะหมายความว่า ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นวันพายนะคะ พายก็คือเป็น เป็นการประมาณค่านะคะ เป็นค่าคงเป็นค่าคง คงที่ค่าคงตัวอะไรของเขานี่แหละ เกี่ยวกับคณิตคณิตศาสตร์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นมหัศจรรย์เรื่องของตัวเลขเลยนะคะ ถ้าหากว่า ค่าพายก็คือเลข ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนี่ย ถ้าหารไปหารกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะคะ แล้วก็เลขแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ พายตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า พายตัวนี้นะคะ นี่ ดร.แต๋วว่าในฝันเนี่ยเขาคงจะให้มาหาพายตรงนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าเข้ากับบริบทในวันที่ยี่สิบสี่เอ้ยวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นวันพายนะคะ วันประมาณค่าพายนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเส้นรอบวงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เพราะว่าวันที่สิบสี่มีนาคมก็เป็นวันคณิตศาสตร์โลกเช่นกันนะคะอ่าสำหรับดร.แต๋วให้น้ำหนักมาที่ให้หาเลขพายคือเลขยี่สิบสองนะคะ เลขยี่สิบสอง ส่วน รถสีขาวนี่ก็ดร.แต๋วให้ความ น้ำหนักไปที่เรื่องของวันสลากกินแบ่งก็คือวัน สำนักงานสลากกินแบ่ง เขาจะสถาปนากันในวันที่ห้านะคะ นี่เหมือนกับว่าเออเลขห้าตัวนี้ก็บอกไปด้วยว่ามันจะเกี่ยวกับวันสถาปนา กองสลากนะคะ ครบรอบ แปดสิบสาม ปี รู้ได้ยังไง แปดสิบสาม ก็เป็นเพราะว่าวันที่ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เนี่ยกองสลากเนี่ยเขาก่อตั้งกองสลากครบ อ่า แปดสิบสาม ปีเลยนะคะ แล้วเลขที่พายนะคะ เลขพายคือตรงนี้ แปดสิบสาม นี่ บ่งบอกถึงว่าอาจจะเป็นเรื่องของกองสลากก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ดร.แต๋วให้น้ำหนักมาที่เลข แปดสามหก แปดสามหก ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นเลข ยี่สิบสอง นะคะ เพราะว่าพายตัวเนี้ยมีความแบบเป็นเลขมหัศจรรย์ ดังนั้นเลขมหัศจรรย์ที่พายเนี่ยอาจจะเป็นเลข ยี่สิบสอง นะคะสำหรับคลิปนี้ดร.แต๋วให้น้ำหนักมาที่เลข ยี่สิบสอง และเลข แปดสามหก นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ